ดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาสอน
แล้วก็ไปเกาะฟอร์ตาเก็ต อันนี้ตัวที่สี่เนาะ
นี่
เดี๋ยวมาดูครับ ตัวที่สี่มันจะให้เราทำภารกิจอะไรเนาะ
ใครอยากได้เบ็ดนี้ก็ต้องเปิดถ้ำก่อนนะเดี๋ยวผมไปบอกว่าเปิดตรงไหนบ้าง
ไม่รู้ว่ากอบลินหรือผู้ฝึกทหารท่านผู้ชม
ก็บอกผมบอกไปตั้งแต่
อ่ะมาถึงเกาะฟอร์ตาเก็ตแล้วนะครับ
ผมยังไม่ได้บอก keyword
มันก็มองเห็นแต่ไกลนะ
เออว่าลืมเลย
ใช่ครับ มันจะเรืองแสงครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนไปดูคลิปกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้จะ ให้เราทำอะไร กระโดดตบปะ
รหัสนี้ผมก็ซื้อมาจากร้านมองยูเกมเซ็นเตอร์นะครับ
มันมีให้กระโดดด้วยนะท่านผู้ชมกระโดดตบห้าสิบครั้งอะไรนั่นแหละ อ่ะ อันนี้มันจะให้เราเต้นท่านผู้ชม หลายๆคนติดที่ภารกิจนี้เนาะ
ผมก็ไปฟาร์ม
ให้เต้น เราสามารถพิมพ์คำเต้นได้เลยนะครับ อ่ะ
ไปฟาร์มเบ็ด
ตอนเราเต้นเนี่ยมันพิมพ์ slash d a n c e ไม่ได้นะท่านผู้ชม slash e d a n c e ไม่ได้
Heaven Lost กับ เบ็ด Lord of the Deep กับ เบ็ด ดาวตกมา
มันไม่เต้นให้
เบ็ดที่อื่นมันก็จะ
มันต้องใส่แบบนี้ท่านผู้ชม emote แล้วก็ท่าเต้นท่านผู้ชม
อันนั้นหมดเลย
เต้นน่ารักเชียว <laughs> อันนี้ไม่ได้นะเต้นอันนี้มันไม่ยอมรับท่านผู้
เฮ้ย เอ้ย what
ชมมันบอกว่า
what is your name
อันเด็กเกินไปนะครับ ก็ใครว่างๆใส่เพลงพี่หน่อย ถ้าพี่เต้นแบบนี้คนใส่เพลงอะไรดี
What is your name
เอาโอเคโอเคไม่ใช่ท่านี้ที่เรามันเป็นท่านี้ครับ เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้ ใต้คลิปแล้วกันเนาะ
What is your name
emote dance นะครับ นี่ครับนี่เห็นปะเวลาเด้งเลยครับ
ไปเว้ยไปเว้ย
มันจะเอาท่านี้ครับผม ท่าเหวี่ยงแขน อ่ะ มาได้เราเต้นทั้งหมดห้าวิครับผม
ไปไปไป
ห้าวิ โอเค เรียบร้อย
วันนี้ผมมาสอนอะไรดีกว่าทำ
ทีนี้ก็มาคุยกับกอบลินนะครับผม
quest กอบลิน
มันให้เราทำการบริหารนะครับ อยากรู้จริงเลยใครเป็นคนคิดภารกิจให้กอบลิน เอ้า เอามันขี้โกงเราท่านผู้ชม มันให้เราเต้นใหม่ครับ อย่างวะ โดนกอบลินเหลี่ยมใส่ครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ถ้ารอบนี้เหลี่ยมใส่นี่เตะเลยนะ เอ้า ผู้ชมดูดิ มันเหลี่ยมใส่พี่อีกแล้วอ่ะ อ่ะสิบห้าครับสิบห้า อ่ะ ผู้ชมดูมันกวนอ่ะ อ่ะเต้นใหม่ครับ เต้นใกล้ๆเลย รอบนี้ จะได้เตะง่ายๆเลย เต้นเสร็จปุ๊บกดรับภารกิจปั๊บเลยอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ไม่ reset ของเรานะครับ นี่เต้นร่อนใส่หน้าเลยเนี่ย ตีเข่าไปด้วยครับ โอเค ต้องเต้นใกล้ๆ ให้มันเห็นใกล้ๆ เต้นไกลๆ มันเหลี่ยมใส่เราท่านผู้ชม เขารีบบอกสายตาสั้นนะครับผม เต้นไกลๆมันมองไม่เห็น มันน่าล็อกคอตีเขาอ่ะ อ่ะ โอเค ก็ตอนนี้รอกอบลินเกิดเนาะแล้วกับตอนนี้เราเคลียร์ภารกิจกอบลินไปแล้วนะ
มามามา โอ้ใครอยากได้เบ็ด
มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ
เบ็ดฟาร์มตามผมแนะนำนะครับสาย
อ่ะก็ตอนนี้ครับผมกอบลินเกิดอีกสองตัวเนาะที่เกาะอูดอูด
เริ่มต้นใหม่ก็เป็นนี้เลย
ว้าไปเลยครับ
ส่วนอันนี้ราคาสองล้านห้าอันนี้
เดี๋ยวมาดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง
ราคาห้าหมื่น
อ่ะ อยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งท่านผู้ชม
ห้า ห้าหมื่นห้า
แล้วก็อยู่
เฮ้ยไม่รู้แอดมินติดตลกอะไรห้าหมื่นห้า
บนหอคอยอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
ไปครับ
มาอยู่ซะลำบากเลย
เดี๋ยวมาสอน
มาดูครับตัวนี้ให้ทำอะไร
ทำ quest กอบลิน
เอาตัวนี้ให้จมน้ำอีกแล้วท่านผู้ชม
เห็นจุดจุดสองจุดนั้นไหมครับ
โอเค เอาบ่อนี้แหละ
จุดจุดสองจุดเนี้ย
มันให้เราฝึกดำน้ำครับ
โอเคนะครับ แล้วก็ไปหามาเลย
อ่าโอเค ทำภารกิจเรียบร้อยครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
ก็มารับรางวัลฮะ
ทำไมไม่รู้ผมลืมใส่
ไปรับของแม่มดคืนครับผม
รองเท้าตลอดวิ่งช้าที่ตาย
ไป อีกตัวหนึ่งก็อยู่บนหอคอยนะครับ
ก็ขอโทษที่พูดคำหยาบด้วยนะครับ
มาครับผม ตัวนี้จะให้เราทำภารกิจอะไร
แต่มันวิ่งช้าจริงๆ
โอ้โหจมน้ำอีกแล้ว
เออ
ทำไมต้องจมน้ำบ่อยๆด้วยวะ มันเดินไกลอะเนี่ย
เอามามามา
อ่ะโอเคทำภารกิจมาเรียบร้อยแล้ว ถ้ารู้ว่าจะให้ทำภารกิจเดียวกันนะ
จำหนึ่งครั้ง เชื่อ
เราควรแบบไปรับ quest ก่อนนะท่านผู้ชม
เชื่อ
แล้วก็จมน้ำรอบเดียว
เชื่อ
น่าจะได้นะ อ่าครับผม
เชื่อ แบบเนี้ย
เรียบร้อยหกตัวครับผม เดี๋ยวมาดูอีกสี่ตัวนะมันจะให้เราทำภารกิจอะไรนะครับ
เสร็จยัง โอเค
อ่ะก็มีกอบบินเกิดอีกสองตัวนะครับผมที่เกาะมัชโกฟนะครับ
นะครับ
ไป แต่ท่านผู้ชมมองไกลๆเห็นเลยเนาะสองตัวนะครับ เดี๋ยวพี่รับภารกิจคู่เลยท่านผู้ชมเผื่อมันให้ทำภารกิจเดียวกันเนาะ
โอเค
เมื่อกี้เราโดนภารกิจเดียวกันไปแล้วก็คือให้จมน้ำนะครับ
โอเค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  โอเค
อ่ะตัวนี้อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ให้ทำอะไร
อยู่นิ่งสามสิบวิได้ครับได้เสมอ
อ่าตัวนี้ให้เดิน หนึ่งพันเก้าท่านผู้ชม หนึ่งพันเก้า แล้วตรงนั้นนะ ตัวนี้ให้กระโดดห้าสิบครั้งครับ
เดี๋ยวพี่เข้ากันดีกว่า
อ่ะห้าสิบครั้งแล้ว อันนี้กอบบินหรือครูฝึกทหาร จำลองการโดนลงโทษท่านผู้ชม โอเค แล้วก็ตัวนี้เดินร้อยเก้า เดินหนึ่งพันเก้าอ่ะโอเค เสร็จพอดีเลยนะครับ ไปครับ อ่ะก็เสร็จไปแปดตัวละ quest มันก็จะวนๆประมาณนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูอีกสองตัวนะ ผมจะโดน quest อะไรเนาะ ก็กอบบินเนี่ยมันเกิดทุกๆประมาณห้านาทีนะท่านผู้ชม น่าจะห้านาทีครับ ก็ตอนนี้นะครับผมตัวกอบบินเกิดมาอีกสองตัวแล้วนะครับ
ห้านาทีก็บ้าแล้วพี่ทำไมเกิดช้าแบบนี้
ก็อยู่ที่เกาะมัสโกฟตัวหนึ่งนะที่เดิมเลย แล้วก็เกาะมุดวูดอีกหนึ่งตัวนะครับ
เอ
เดี๋ยวเราทำที่เกาะมัสโกฟก่อนเนาะ เพราะว่าเราเกิดที่นี่พอดีครับ ภารกิจนี้ให้เราพิมพ์คำนี้สามรอบท่านผู้ชม
ไปเว้ยไปเว้ย
เนี่ย พิมพ์ในแชทแล้วสามครั้ง อย่าลืมใส่เครื่องหมายตกใจนี้ด้วยนะท่านผู้ชม พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ อ่าท่านผู้ชมพิมพ์ตามนี้เลยนะสามครั้งท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม ภารกิจนี้ easy เลยท่านผู้ชม easy ครับ แค่พิมพ์ไม่ถูกแค่นั้นเองครับ โอเค ไปตัวที่เก้าครับผม
เรื่องเขาจะไว้แป๊บนะ
ตัวที่สิบก็ อ๋อไปมุดวูดครับ เล็งก่อนว่าอยู่ตรงไหน อ่ะ อยู่ด้านบนนู้นครับ เดี๋ยวผู้ชมอยู่ในกระต๊อบ ดูตัวนี้จะให้ภารกิจอะไรนะครับ อ่ะ ตัวนี้ให้กระโดดห้าสิบครั้งครับ เนี่ย quest มันก็จะวนๆไปอย่างนี้เรื่อยๆนะผู้ชม แล้วก็เฉลี่ยนะ เกิดประมาณ ห้านาทีตัวหนึ่งครับผม ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจะเกิดครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกอบลินพวกนี้นะครับ โอเคต้องข้ามหนึ่งครั้งนะครับ
เดี๋ยวไปหาเพื่อนที่อันนั้นกันดีกว่า
โอเค
เพื่อนจะชอบอยู่ที่
เรียบร้อยครับผมก็ครบสิบตัวนะสำหรับกอบบินนะครับผมตอนนี้เรามีของที่แม่มดต้องการอยู่เนี่ยสามสิบแปดอันท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอาตัวเนี้ย
เพื่อนจะชอบไปที่ไอ้เควสฮาโลวีนนะทุกคน
ไปโยนใส่ ตัวหม้อของแม่มดกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเราจะได้ของอะไรจากหม้อแม่มดบ้างนะครับอ่ะโอเคก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ไป โอ้
สวัสดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กันในแบบฟรีนะครับผมวันนี้จะสอนหาเป็ดใหม่นะผู้ชมก็เป็ดใหม่ที่จะมาสอนหาในวันนี้นะได้จากการโยนของลงหม้อแม่มดท่านผู้ชมอันนี้นะแล้วก็ถุงอันเนี้ยได้จากการฟาร์มกอบบินท่านผู้ชมการไล่ล่ากอบบินของพี่นะครับผมก็วิธีการไล่ล่ากอบบินก็สอนไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมไปตามดูได้นะอ่ะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปหาเป็ดใหม่นะผมก็
เดี๋ยวผมมาขอแคนดี้เขาก่อน
ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เนาะถ้าใครกดแล้วก็เชิญไปรับชมคลิปกันได้เลยโอเคผมก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจในการกดไลค์ด้วยนะครับ
โอเคนะ ทำไมเขาฟาร์มแป๊บเดียวได้เลยวะ
ไปเดี๋ยวเรา warp ไปที่เกาะอีเวนต์กันท่านผู้ชม
ก็เขาโชคดีวะ
ที่มีตัวไฟฟูมิลเลอร์อยู่นะครับไอตัวนี้มันจะ warp ไปที่เกาะอีเวนต์ได้แบบรวดเร็วเลยนะครับ กดปุ๊บนะก็ warp มาเลยท่านผู้ชม
ผมยังไม่เคยซื้ออะไรเลย
มาปุ๊บก็มาเจอแม่มดเลยท่านผู้ชมจ้ากันเลยนะครับผม
ดูดิ
อ่ะเดี๋ยวมาลอง
ดูดิ
หย่อนนะครับ
เออ
อ่ะถุงที่หนึ่งท่านผู้ชมถุงที่หนึ่งไอ้ถุงนี้ได้จากการตามล่ากอบบินนะครับผม
เอ้ย ได้สิบเจ็ดอัน
ที่ล่ากอบบินไปไม่เยอะนะล่าไปประมาณสี่สิบตัว
ไม่ค่อยเยอะเลยว่ะ
แล้วที่มีห้าสิบถุงเนี่ยเพราะว่า จำได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะ
ขอสิบเจ็ด
อีเวนต์
ขอสิบเจ็ด
หย่อนของในน้ำยาอย่างเงี้ย
ขอสิบ ขอสิบ
ของแม่มดอีเวนต์หนึ่ง
ขอสิบเจ็ด
นั่นแหละที่เก็บมาตั้งแต่สมัยนั้นนะจบเมื่อประมาณปีที่แล้วมั้ง
ขอสิบ สิบหก ก็ได้
เก็บมาประมาณปีที่แล้วจบ
สิบหก
มันใช้ในอีเวนต์นี้ได้เลยโอเคเลยนะครับผมอ่ะโอเค
สิบสองอีกไอ้เหี้ย อีกนิดเดียวแล้ว
มาเริ่มถุงที่หนึ่งนะจบ โอ้ถุงที่หนึ่งมาปุ๊บก็ได้ตัว
ขอสี่ ขอสี่ คนถัดไปขอสี่นะเพื่อน
ทุ่นเลยนะจบ อ่ะผู้ชมเมื่อกี้ได้ทุ่นนี้มาครับผม
ขอเป๊ะเป๊ะขอเป๊ะเป๊ะ
ลายบอลนะ ดูครับ
ก๊อกก๊อกก๊อกฮัลโหล
อุ้ย
อ๋อ ขอทิกออทิกนะครับ
ผู้ชมดู
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
ตุ๊กตาสีแดงครับ เมื่อกี้โยนถุงไปอันแรกก็ได้ทุ่นมาเลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะ
yes
ต่อครับ
สามพันแล้วเว้ย
อันที่สอง
สามพันแล้วเว้ย
อันที่สองได้สี่สิบ candy ครับผมแล้วก็ได้ตังค์ห้าร้อยครับ
ไปตกกล่องดีกว่า กล่องยังไม่เคยได้อีหยังเลยเฮีย
อ่ะอันที่สามครับ ตัวกอบบินเกิดครับ
ไปตกกล่องไปตกกล่อง
อันที่สามได้สี่สิบ candy นะจม ก็เมื่อกี้เราได้โคมไฟมาแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับใส่ไปอันที่สามได้ตัวโลงมาครับผม โลง นี่ครับเป็นโคมไฟเท่ไหมใส่ไปสามอันท่านผู้ชมใส่อันแรกได้ดวงตานะครับผมใส่อันที่สองได้ตังค์ใส่อันที่สามได้ตัวโลงอันนี้ครับผม มา ใส่อันที่สี่ครับใส่อันที่สี่ได้ตังค์ห้าร้อยแล้วก็ได้สี่สิบ candy ครับผมใส่อันที่ห้าครับใส่อันที่ห้าได้สามสิบสาม candy แล้วก็ได้ตัวทุ่นนะผู้ชม เดี๋ยวโยมได้ทุ่นใหม่มานี้ครับผม ป้ายหลุมศพ อันนี้ครับทุ่น limited ได้มาเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยนี่แต่พี่ว่าทุ่นดวงตาเท่กว่านะครับ โอ้ไปผู้ชม โอเค
ผมฟาร์มเองกับมือนะครับ
ก็ใส่ไปห้าอันแล้วเนาะ ครับผมอันที่หก
แต่ไม่รู้ผมซื้อรหัสมาเขาฟาร์มเองหรือว่าเล่นโปร
อ่ะอันที่หกได้สามสิบ candy ครับผมแล้วก็ตังค์ห้าร้อยครับ อ่ะอันที่เจ็ดได้ห้าสิบ candy ครับผมอันที่แปดอันที่แปดปลดล็อกขายยาท่านผู้ชม อันที่สิบ
ผมฟาร์มเองไม่ได้เล่นโปรนะครับ
ท่านผู้ชมอันที่สิบได้เบ็ดท่านผู้ชม Spooky Rod นะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงได้อะไร
ฟาร์มเองกับมือใครอยากได้รหัสดีก็บอกมาไม่โดนแบนแน่นอน
Spooky Rod น่าจะเป็นเบ็ดใหม่ท่านผู้ชมใส่แค่สิบอันเองนะถ้ากับเราไปหากอบบินสิบตัว
ไม่โดนแบนแน่นอนนะครับเงินประมาณหกแสนกว่าๆผมไปซื้ออันนั้นหมดแล้ว
ในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเราได้เบ็ดใหม่นะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แบบ สวยมากนี่ท่านผู้ชม
ไปซื้อเบ็ดฮิวิลอต
สวยไหม สวยไหมท่านผู้ชมเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ราคามันขึ้นครับ
นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูอีก ไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ลองใส่ไปเรื่อยๆนะ
โอ้ เก้าอี้ผมเป็นอะไรไม่รู้
อ่ะได้สี่แปด candy ตังห้าร้อยครับ
โอเค
ได้ตัว
จังหวะนี้ได้แต่กล่องกล่องกล่องนะครับ
มาท่านผู้ชม ชุดผี ท่านผู้ชมนี่ครับ
ตกด้วยเบ็ดนี้ยาวๆเลย
ได้รูปไปอีกอันหนึ่งครับ
แล้วตัดไปที่หนึ่งร้อยกล่องเลยครับ
โอ้ชุดผีเรืองแสง
ตัดไปเลยอ๋อยัง
ครับ แต่มันมืดแล้วอ่ะ
ไม่ครบทีครับ แต่ จะมาบอกว่า
ขอนะสว่างสว่างหน่อย
ใครอยากได้รหัสนี้กดไลค์กดติดตามมาครับ
ไปครับผม
เดี๋ยวให้ไปเลย
สี่เอ็ด สี่สอง
กดไลค์กดติดตาม
สี่สาม
เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มเบ็ด
สี่สี่ สี่ห้า
ที่เขาถืออยู่
ปลดล็อกขายาอีกแล้วท่านผู้ชม
นะครับ บายครับไปหากล่องให้ถึงหนึ่งร้อยกล่องก่อน
สี่ห้าปลดล็อกขายาเดี๋ยวดูห้าสิบนะ สี่คนคลิป
ถ้าผมมีแคนดี้
เดี๋ยว เอาแค่นี้พอนะไม่ต้องใส่หินคอสมิกหรอกเปลือง
จนถึงห้า ห้าหมื่นนะครับ
เฮ้ยเรือมาท่านผู้ชมเฮ้ย
ห้าหมื่นใครจะมาช่วยผมก็ช่วยได้เลยเดี๋ยวผมปักชื่อไว้ได้
อันนี้สองพันสองพัน candy ท่านผู้ชมรีบอีกไป อันนี้พันห้าร้อย candy ครับ
ใต้ล่างคลิปนะครับ
หน้ากากเมกาโลดอน
แล้ว
แล้วก็สองหมื่นห้าพันท่านผู้ชม ป๊าบเบ็ดบ้าอะไรวะเนี่ย
แล้วก็ผมก็จะมา
ได้เบ็ดปะ เบ็ดท่านผู้ชม
แจกรหัสแมฟฟิส
เบ็ดอะไรไม่รู้อะ
อันนี้นะครับ
เรื่องสวย สวยหรือแปลกแปลกดีกว่าท่านผู้ชม เป็นแปลกมากสองหมื่นห้าพัน candy เนี่ย
บายครับ เจอกันครับ อ๋อ ผมเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้ว
สวัสดีครับผม
มาทำบิตเวลเจ็ดร้อยห้าสิบดีกว่า
เดี๋ยวก็แล้วนะครับผมที่จะมาทำการค้าเป็ด ก็ ร้อยห้าสิบนะก็เป็นนะดีที่สุดในอัปเดตที่แล้วนะครับคนที่จะทำได้ต้องเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็ใช้เงินในการทำสามแสนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเบ็ดนี้มีชื่อว่า Lord of the Forgotten Fang นะครับผมแฟงหรือฟางก็ได้นะแต่ถ้าเรียกแฟงมันจะเท่หน่อยฮะก็สำหรับเบ็ดนี้เนาะใช้ของไม่เยอะนะในการทำนะครับของอย่างแรกนะครับผมก็จะมีตัวนี้ครับฟันเมกาโลดอนนะครับมันเป็นฟันกระดูกนะครับของเมกาโลดอนใช้ตัวนี้ใช้สองอันเนาะแล้วก็กระดูกสันหลังนะครับของเมกาโลดอนเนาะตัวนี้ก็ใช้สองอันนะครับผมไอ้สองอันเนี้ยสามารถหาได้จากการตกที่เกาะนี้เลยนะครับเกาะ Ancient นะครับตกธรรมดาได้เลยนะท่านผู้ชมตกอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันก็ติดนะครับมันเป็นระดับ mythic นะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ตกให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะมันตกง่ายนะ อ่ะติดแล้วท่านผู้ชม ติดแล้วนะครับอันหนึ่งมาดูกันฮะว่าจะได้เป็นส่วนไหนนะครับคิดว่าน่าจะได้เป็นเขี้ยวนะ อ่ะนี่นะครับได้มาละเขี้ยวอันหนึ่งตกง่ายมากนะครับตกง่ายก็มาลองตกกันได้นะที่เกาะนี้นะครับแล้วก็ไอตัว item อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ฮะเส้นด้ายลูน่านะ ไอตัวนี้เนาะก็มีวิธีได้สองอย่างนะครับก็คือไปเปิดแผนที่สมบัตินะครับผมเพื่อไปตามหากล่องสมบัตินะครับไอตัวนี้ก็จะอยู่ในกล่องนะครับแต่โอกาสได้ยากมากครับผู้ชมแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ หาได้จากการตกปลานะตกไปเรื่อยๆนะครับก็มีโอกาสยากเหมือนกันนะมีโอกาสยากไม่ว่าจะเป็นการเปิดกล่องหรือว่าการตกนะครับถือว่ายากเลยนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปทำการ craft กันเลยดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณสมบัติของเบ็ดอันนี้นะมันจะดีขนาดไหนนะอ่ะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ
โทษทีครับถอด ปลั๊ก ไฟเฉยๆ
คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลาวาบัคคิดจะเติม Robux คิดถึงลาวาบัคที่ดินเมอร์ช็อปผู้เชี่ยวชาญด้านการฟาร์มเกม Roblox และไก่ตังโอเคก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะฮะไปเดี๋ยวไปทำการ craft กันท่านผู้ชม อ่ะ มาถึงแล้วนะครับ ก็อันนี้นะผมเป็น Rod of the Forgotten Fang นะครับอันนี้เนาะก็เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติกันนะก็สำหรับคุณสมบัติของเบ็ดนี้นะท่านผู้ชม passive ของมันนะครับก็คือถ้าเราตกปลาแบบ perfect ห้าครั้งเนาะมันจะมีตัวเมกาโลดอนนะครับผมมาเพิ่มขนาดปลาให้เรานะครับผมให้ใหญ่ขึ้นมาอีกประมาณ
ได้ครับได้ครับ เพิ่งตกได้แค่สิบเจ็ดกล่องเปิดเลยไหม
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจะเพิ่มไซส์นั่นเองนะครับที่ไม่แน่ใจนะว่าตก perfect ห้าครั้งเนี่ยมันจะเพิ่มไซส์ในตัวที่ห้าเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องตกอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็น
เปิดเลยนะครับ โอเค
passive ของมันเนาะมีแค่นี้นะครับแล้วก็ไอตัว stat ของเบ็ดอันนี้นะครับก็คือความเร็วในการล่อเหยื่อนะครับเพิ่มขึ้น
โอเคครับได้มาห้าสิบ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมโชค หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอ็ด
ครับการควบคุมนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า
เดี๋ยวไปชวนเพื่อน
นะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้แบบ infinity เลยนะผู้ชมถือว่าสูงมากเลยนะ stat การควบคุมแล้วก็ stat ความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็โชคนะไอสามตัวเนี้ยสูงมากเลยยกเว้นในตัวนี้นะผู้ชมความเร็วในการล่อเหยื่อนะครับที่ว่ามันน้อยไปหน่อยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะมองเห็นแววเลยนะตัวนี้ต้องไปโดน enchant ใส่ไอตัวแฮสซี่แน่ๆเลยครับก็สำหรับวัตถุดิบเนาะที่เราจะต้องเอามา craft เบ็ดนี้นะครับก็จะมีตัวนี้เนาะฟันปลาฉลามนะครับมีแล้วเนาะแล้วก็ไอตัวกระดูกสันหลังของปลาฉลามนะเมกาโลดอนนะครับแล้วก็ไอตัวได้ลูน่านะครับแล้วก็เงินอีกสามแสนนะครับมาทำการ craft กันนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะเบ็ดนี้นะครับเป็นเบ็ดเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะเงื่อนไขเราต้องเจ็ดร้อยห้าสิบก่อนนะเราถึงจะ craft เบ็ดนี้ได้นะครับแล้วก็ไอเบ็ดเนี้ยมันเป็นเบ็ดเลเวล max นะครับเหมือนกับเบ็ดอันนี้เหมือนกันนะไอเบ็ด No Light เนี่ย แต่คุณสมบัติเดี๋ยวเรามาลองเทียบกันนะผู้ชม ระหว่างเบ็ด No Light นะครับกับเบ็ดอันนี้ อ่ะเฮ้ยแต่อันนี้มันเท่นะ
อุ้ยใครถืออะไรวะ
No Light ไม่เท่นะครับอันนี้เท่ครับ Rod of the Forgotten เท่มากนะผู้ชม เท่มากครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เอาเหยื่อออกก่อนเดี๋ยวพี่จะมา test เบ็ดแป๊บนึงนะ test เบ็ด test เบ็ดแป๊บนึง อ่ะ พี่ว่าน่าจะเขย่านานแน่เลยนะครับ แต่ความเท่เนี่ยกินขาดไอเบ็ดเลเวลห้าร้อยเลยนะ ความเท่นะครับ เบ็ดเลเวลห้าร้อยนี่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ แต่เนี้ยพี่รู้สึกว่าไอตัวความเร็วในการล่อเหยื่อนะครับดีกว่าเบ็ดอันนี้นะอ่ะมาลอง test กันท่านผู้ชมมาลองเหวี่ยงดูนะครับว่าจะหย่อนถึงหรือเปล่าพี่ว่าน่าจะถึงนะเบ็ดระดับ end game เนี่ยปึ๊บอ่ะเหวี่ยงถึงเนาะเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าเขย่ากี่ทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่อ่ะเขย่าสิบสี่ทีท่านผู้ชมโอ้ไอตัวหลอดนี่ใหญ่เอาเรื่องเลยนะพี่ว่าหลอดเนี่ยมันใหญ่พอๆกับไอตัวเบ็ด no life เลยนะครับ
อันนี้ใครรู้ช่วยบอกมาทีนะครับว่าใช้ทำอะไรไอเทียนไขเนี่ย
เบ็ด no life เลยอ่ะอันนี้เราตกแบบ perfect แล้วนะหนึ่งครั้งนะครับ perfect ครั้งเราจะทำ perfect ให้ครบห้าครั้งแล้วท่านผู้ชม
นี่เดี๋ยวผมขับก่อน
อ่ะติด perfect ครั้งที่สองเนาะ
อ่า
อ่ะ perfect รอบที่สามอ่ะ perfect รอบที่สี่นะครับอ้าวอ้าวเนี่ยเมื่อกี้เราได้กล่องเหยื่อเมกาโลดอนโผล่ขึ้นมาก็เราก็ได้กล่องเหยื่อท่านผู้ชมอย่างวะก็คือมันจะเอาเหยื่อที่เราตกได้มาเมื่อกี้ใช่ปะปลาที่เราตกได้มาเมื่อกี้ไปเพิ่มน้ำหนักน่าจะใช่นะครับก็เดี๋ยวไปลอง enchant ใส่แฮตตี้ดูกันเลยท่านผู้ชม
งั้นค่อย
อ่ะก็เดี๋ยวจะเอาเป็น
ถ่ายคลิปพรุ่งนี้อีกได้ไหมครับบายคร
Forgotten อันนี้นะครับผมมา enchant ใส่ตัวแฮตตี้เนาะเพราะว่าไอความเร็วในการล่อเหยื่อของเป็ดอันนี้คือมันน้อย
ั บบายนะครับ